ทีนี้เอาละเราจะเลิกวิจารณ์คนอื่นแขกคิดว่าเรามาคุยกันเรื่องจริงจังดีกว่าว่าถ้าเราจะคิดถึง Soft Power ของไทยอ่ะ ที่ผ่านแขกคิดว่าที่ผ่านมานะคะมันมีสองแบบ คือ เป็น Soft Power ที่คนนอกมอบให้กับเรา หมายความว่า มันมีความเป็นไทยในแบบที่เราอยากเป็น ความเป็นไทยในแบบที่เราเป็นจริง ๆ แล้วก็ความเป็นไทยในแบบที่เราอยากเอาไปขาย
อืม
โลก ตลาดอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราอะเอามาผสมปนเปกันแล้วเราก็เข้าใจว่าทั้งหมดเนี้ยคือ Soft Power ทีนี้ในอดีตอะมันมีเราจะมีความเป็นไทยในจินตนาการ ซึ่งแขกจะเรียกมันว่าความเป็นไทย โดยราชการเป็น official ไทย official ไทยก็คืออะไร เวลาเราพูดถึง ไทยเราก็จะต้องมีวัด เราก็จะต้องมีวัดมีชนบทอันงดงาม แล้วก็มีคนไทยที่เป็นหญิงสยามนึกออกปะอันนี้คือ official ไทยเป็นไทยในจินตนาการของรัฐราชการไทย
ทรัพย์ในดินสินในน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้ว พอพูดอาหารไทยปุ๊บสิ่งที่เราอยากเอาไปนำเสนอ
<chuckles>
มันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน World Expo นับตั้งแต่มีสิ่งที่เรียกว่าศาลาไทยใน World Expo ตลอดประวัติศาสตร์ของ World Expo นั่นเป็นไทยในจินตนาการของรัฐราชการไทย เราจินตนาการเกี่ยวกับความเป็นไทยแบบนั้น แล้วเราก็สร้างความเป็นไทยแบบนั้นไปตั้งไว้ใน World Expo คือศาลาไทย คือโขน คือหนุมาน คืออะไรต่อมีอะไร คือลายกระหนก คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว บางคนก็เรียกว่าเป็นไทยแบบราชสำนักไทยวัดวังอาหารก็ต้องเป็นชาววังมีแกะสลัก มีอาหารไทยที่อยู่ในชามโคม ลายครามชามเบญจรงค์ซึ่งทั้งหมดเนี้ยในประเทศไทยเนี่ยแขกถามว่ามีใครกินข้าวในชามเบญจรงค์บ้างในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันไม่มีนึกออกไหมคะ
<laughs>
แต่อันนี้มันเป็นไทยแบบราชการแล้วเราก็นำเสนอความเป็นไทยแบบเนี้ย ส่งออกสู่สายตาชาวโลกมันยาวนานมาก สัตว์ประจำชาติไทยเราก็ต้องเอาช้างไปเอาอะไรไปนั่นแหละเป็นไทยในราชการแล้วเราก็หมกมุ่นอยู่กับมันอยู่อย่างเงี้ย มาตลอดประวัติศาสตร์ของชาติไทยสมัยใหม่ ทีนี้ อยู่ๆอ่ะมันก็มีอีตาคนหนึ่งอ่ะอีเดวิดทอมสันอย่างเงี้ยอยู่ๆก็ไม่เขียนหนังสือเกี่ยวกับอาหารไทยเป็นไทยสตรีทฟู้ด แล้วก็ลงไปในครัวของชาวปัตตานีสงขลาลงไปในครัวของชาวลัวชาวลื้ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอาหารไทย ซึ่งไม่ตรงกับอาหารไทยในชามโคมเบญจรงค์ใดๆทั้งสิ้น แล้วคนทั้งโลกก็ตื่นเต้นกับอีอาหารไทยนี้มากใบตองขนมครกไอติมอะไรก็ไม่รู้แหละอันมหัศจรรย์พันลึกมากแล้วซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันขายได้ แล้วก็มีช่างภาพต่างประเทศก็มาถ่ายรูปตุ๊กตุ๊กถ่ายรูปคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ 3-4 คนถ่ายรูปไอ้เนี่ยค่ะวิธีใส่โอเลี้ยงหรือโค้กในถุงพลาสติกแล้วเอาหนังกระติกมัดข้างหนึ่งเอาหลอดใส่อะแล้วก็ห้อยๆเอาหนังกระติกแล้วก็ใส่ในไอ้แฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันแล้วอันนี้ก็ popular มาก แล้วก็โต๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นลายเขลอๆโต๊ะกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะโต๊ะเขียนหนังสือเด็กอะกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ชามสังกะสีลายดอกนู่นดอกนี่ถาดนู้นถาดนี้อันเป็นสิ่งที่ความเป็นไทยแบบข้าราชการรังเกียจแล้วก็รู้สึกไอ้เนี่ย มันนอกไอ้เนี่ยเชยไอ้นี่มันไส้มันชาวบ้านนี่มันเป็นวัฒนธรรมแบบกากอะที่ถ่ายสลัมถ่ายกราฟฟิตี้ในต่างๆแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ความวุ่นวายแล้วเขาบอกโอ้โหแม่ค้าส้มตำในประเทศไทยคือบาริสต้าเป็นบาริสต้ายังไงก็ you สั่งได้อะหวานมากหวานน้อยเผ็ดน้อยไม่เอาปลาละคือสั่งได้เหมือนเราไปสตาร์บัคแล้วก็สั่งเอาวันนี้บอกส้มตำแม่ค้าส้มตำแบบขายถูกมากเข้าถึงง่ายแล้ว tailor-made คุณกินส้มตำแบบ tailor-made มาหาที่ไหนได้ในโลกนี้ซึ่งมันเป็นความสกปรกที่เราอยากจะกวาดทิ้งเราอยาก gentrify มันด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยมันเป็นความเป็นไทยที่เรานึกไม่ถึงว่านี่คือความเป็นไทยแล้วมันก็เลยเกิดศัพท์ขึ้นมาก็คือไทยไทย
อืม
มันมี official ไทยแล้วก็เกิดศัพท์ใหม่ขึ้นมาก็คือที่เรียกว่าไทยไทยใช่ไหมคะแล้วก็มีหนังสือออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับไทยไทย แล้วก็เรียกกันว่าเป็น popular culture ก็คือวัฒนธรรม
อืม
mass มวลชนเนี่ยมวลชนในประเทศไทยร้อยพ่อพันแม่ทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยก็แกงโฮะกันอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่กับมันเป็นไลฟ์สไตล์แบบที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะ proudly present กับใครแต่อันนี้ชีวิตจริงเคลอะเคลอะสกปรกโวกเวกโวยวายผัดเคาะกระทะดังมากสกปรก แต่ว่าเฮ้ยมันแสดงออกซึ่งความ resilient ของคนไทยเหมือนกันนะชีวิต tough มากควันรถขโมงก็ยังจะอุตส่าห์ติดเตาถ่าน
อืม
charcoal grill เป็นเรื่องแบบ luxury มากในต่างประเทศเมืองไทยทุกคน charcoal grill หมดเลยเพราะว่าแก๊สแม่งแพง
<laughs>
กูไม่มีจ่ายค่าแก
เตาถ่าน มันไอ้ความไทยๆกลับขายได้ตอนหลังททท.ถึงได้แบบ เอ้าเหรอไอ้ความเป็นไทยแบบนี้เหรอที่มัน attractive ก็เลยททท.ก็เลยมาจับเอาความเป็น
สตรีตฟูด
สตรีทฟู้ดต่างๆมาขายแต่ท้ายที่สุดเราก็ไม่ได้ embrace มันจริงๆเพราะเราอย่าลืมว่า soft culture ไม่ใช่ product ไง soft power ไม่ใช่แค่ส้มตำ soft power มันคือสปิริตที่อยู่ในจิตวิญญาณของคนที่มันเคาะกระทะโป๊ะโป๊ะโป๊ะที่มันติดเตาถ่านที่มันสู้ชีวิตที่มันพยายามหาความสุขกับวิถีชีวิตอันยากลำบากเหล่านั้นต่างหากแต่เราก็ไม่ได้ไป empower สิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งมันกลายเป็น soft power ของมันจริงๆท้ายที่สุดราชการไทยก็ทำเหมือนเดิมเด็ดยอดเอาแต่ตัว product ไปแล้ว you ก็ไปเที่ยวไปซื้อถาดสังกะสีใหม่ๆอ่ะ แล้วก็เอาอาหารไทยคราวนี้ใหม่ละไม่ใส่ละไปดูร้านอาหารไทยทั่วโลกตอนนี้ที่คนไทยพยายามทำไม่ใส่ละชามเบญจรงค์ไม่ใส่ละลายคำไปซื้อถาดสังกะสีมาใส่ละ
อืม ซื้อถาด อืม
ใช่เห็นแล้วตอนนี้ทุกคนก็ฮิตถาดสังกะสีหมดว่าแต่ถามว่าพอคุณทำว่ามันฮิตมันก็ไม่มีเสน่ห์แล้วไงไอ้ความเป็นไทยๆก็คลายมนต์ขลังของมันไปโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นแขกถามว่าแล้วยูจะอยู่ยูจะมาตัดเด็ดยอดมวยไทยอ่ะ คุณจะเด็ดยอดมวยไทยเป็น Soft Power ได้ยังไงโยคะเนี่ยได้ชื่อว่ามาจากอินเดียแต่คนที่ทำเงินจากโยคะได้มากที่สุดคืออเมริกา ธุรกิจลูลูเลมอนชุดโยคะเนี่ยค่ะเป็นแสนล้านหมื่นล้านนะชุดโยคะชุดหนึ่งอ่ะ 7-8,000 บาท 10,000 บาทเสื้อโยคะ 20,000 บาทอย่างเงี้ยคนก็ซื้อถามว่ามีแต่ออสเตรเลียอเมริกาและไต้หวันที่ทำเงินได้จากสิ่งที่อินเดียเรียกว่า Soft Power ของอินเดีย
อืม
ถามว่าทุกวันนี้ประเทศไทยผลิตนวมอะ Made in Thailand คุณภาพดีๆได้ไหมไม่ได้แล้วคุณจะบอกว่ามวยไทยเป็น Soft Power ได้ไง you ไม่ generate เงินจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากมวยไทยเลยกางเกงที่เอาขึ้นใส่ชกมวยอะใส่ยี่ห้ออะไรกันแขกไม่เชื่อว่าเป็นแบรนด์ไทย
อืมที่เขียนว่ามวยไทยอะนะ <chuckles>
แล้วคุณขายอะไรมวยไทยเขาเอาไปทำข่าวนู่นแรงงานทาสเอาเด็กมาชกมวย
อืม อ่ะ
ขายหน้าอีก
อืมอ่ะขอบคุณคุณแขกนะครับอ่ะ
คุณมวยไทยเป็น Soft Power ได้ไงในเมื่อยังมีการค้ามนุษย์ในธุรกิจมวยนี่เป็นสิ่งที่คุณทักษิณพูดก็คือถ้าคุณค่าทางการเมืองไม่มีคุณค่าทางอุดมการณ์ไม่มีความภูมิใจไม่เกิด คุณไม่ได้ empower ประชาชนให้เป็นมนุษย์มีศักดิ์ศรี มนุษย์ไม่มีศักดิ์ศรีมนุษย์จะผลิต
อืม
product ที่มัน attractive ต่อสายตาคนทั้งโลกไม่ได้